สวัสดีครับพี่น้องป่องปายสุขุทุกคนทางช่อง YouTube เฮาครับ มาครับมื้อนี้ ไปกั่นไก่บ้าน ยก ขึ้นมาให้เบิ่งจักหน่อยไก่ๆเนาะ แบ่งมาเอากั่นใส่หม้อหม้อนึ่งข้าว ส้มผักเสี้ยน แจ่วปลาแดก บ่ได้เอามาเบิด ยามจะเป็นเงียนกินพี่น้องเอามาทำพอกินเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมาได้ข้าวเหนียวมามื้อนี้ ข้าวเหนียวนึ่งเองทำเอง ตั้งทางนี้วะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่รับชมพี่น้องก็ได้ในประเทศต่างประเทศครับ พี่น้อง เพื่อนบ้านก็ดีคือกันขอบบุญขอบคุณหลายๆ Thank you very much มาครับมา กั่นไก่ ไก่บ้าน เปื่อยๆเนี่ยเปื่อยๆเลย ใส่แจ่ว ตำเองคือเก่า มาพี่น้องแซ่บนำกัน อืม สุดยอด จับว่าแก้มกับบักแตงกันมั้ย แก้มแก้มกันปะ เนี่ยมันหวาน ผมมาเปลี่ยนมาแก้มเนาะ มันนี่ใจสั่นลอยพี่น้อง ห่อนเนี่ย มาท่านติดพัดลมอยู่ มาเอาพัดลมมา ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ตับก็มีหัวใจก็มี ใส่แก้วจังหน่อย แก้วตับ อืม แซ่บ เป็นตาหน่ายพี่น้องนะ เอาตับใส่แก้วน้ำพริกมา พ่อเอาจุนั่นพ่อเอาจุ ไป กำลังเป็นสาวเป็นบ่าวนี่ ซื้อซื้อมา จะปั่นยังไงกัน แซ่บดี พี่น้องนะ แซ่บๆด้วยกันเมนูจุกๆ ช่วงนี้ก็จะกินสุกนะ อย่างว่าก็คือ งดจักพักเขาก็ ใส่ข่าไปน้ำ ข่าอ่อน เครื่องเน้นๆอันนี้เทศเองพี่น้อง จำแก้วจะน้ำมัน เนี่ยอ่อนๆไก่ ไก่สาวไก่นุ่มๆเลย ถูกอ่อนๆนะ เป็นวัด ของแซ่บ จำแก้วจะน้ำบัด กัดกันนะ เขาวัดกังทิพย์เลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ สมบัติเสียน ลองข้อนั่น งัดเข้าไป สมองไว้ ก็เสียนกันละ ตีนกินที่หลังพี่น้องนะตีนกินเด่น กินกับเขามัน ใส่เวลา อ่ะขอเป็นใส่แล้วกัน ใส่เข้ากับเห็ดล่างดีๆ ปิ่นเดี๋ยวยังมาใส่ สุดยอด ความแซ่บพี่น้องเอ้ย จำเจ้าจำน้ำใช่ไหม กดหน่ำไปปอก พี่น้องเอ้ย แบบไร แตงแจ่มไปเนาะ แก่เพชรบอกแตง ดูคอมัน สุดยอด พี่น้องเอ้ย เอามันจนหมดเนาะ ต้องหมดราคา ขากินเลย อืม ขอสมพักจบตัด ก่อนจะจบคลิปกันนะพี่น้อง สมกำลังแสบสมไปห้วยแล้วพี่น้อง สมพักกันนะ อืม ตีนกินเล่นพี่น้อง อ่ะโอเคครับนี่แหละครับ มักกะไรถูกใจกระแช่ครับผม ขอบบุญขอบคุณที่รับชม เอฟ ซี และเพื่อนร่วมช่องทั้งในประเทศต่างประเทศครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย Thank you very much.